ฝีมือแค่นี้ไม่สามารถต่อสู้กับลูฟี่ได้หรอกนะคุ้มแล้วถ้าฆ่าเบอร์สองของสี่จักรพรรดิได้เอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการ spoil ของมังงะวันพีซนะครับผมในตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบสาม นะครับต้องบอกก่อนว่ามันเป็นการเพิ่มเติมจากเมื่อครั้งที่แล้วนิดหน่อยนะครับผมซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันได้เลยนะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่าซึ่งเปิดตอนมานะครับผมก็ดูเหมือนว่าทางด้านคิซารุเองเนี่ยจะถูกลูฟี่หมุนตัวนะครับผมท่าทางของคิซารุนั้นเนี่ยไม่เปลี่ยนไปนะครับเขายังคงสงบนิ่งแล้วก็เยือกเย็นอยู่นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะตัดมาที่ห้องควบคุมเวก้าพังเนี่ยตัดสินใจเข้าร่วมนะครับทีมที่จะเดินทางไปฟาบิลิโอเฟสนั่นเองนะครับผมซึ่งซันจิเองเนี่ยก็ไปด้วยอย่างที่เราได้บอกไปแล้วก็มีแอตลาสด้วยใช่ไหมสามคนพวกเขาเนี่ยต้องการที่จะไปช่วยบอนนี่นะครับผมแต่ในครั้งที่แล้วเนี่ยมันยังไม่ได้มีบอกใช่ไหมมีแต่ว่าจะลงไปเพื่อเปลี่ยนคำสั่งแปซิฟิต้านะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีปัจจัยเพิ่มคือจะไปช่วยเหลือบอนนี่แล้วก็จะไปเปลี่ยนคำสั่งแปซิฟิต้านะครับจากที่ตัวของคิซารุสั่งอยู่เพราะว่าคิซารุเป็นคนถือชิปใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยเวก้าพังเนี่ยจะใช้ยานพาหนะของเขานะครับผมซึ่งจะเรียกว่าเวก้าแทงนั่นเองนะครับผมซึ่งเวก้าพังเนี่ยก็จะเรียกบอนนี่นะครับผมว่าเป็นเด็กน้อยนะครับเขาเนี่ยพูดถึงเธอราวกับว่าเธอนั้นเนี่ยยังเป็นเด็กน้อยมากๆนะครับดูเหมือนว่าอายุที่แท้จริงของบอนนี่เนี่ยอาจจะอายุน้อยกว่าที่พวกเราคิดไว้นะครับตามที่เขาได้มีการระบุมาเนาะแล้วก็นามิกับอุซอปนะครับรวมถึงเอดิสันเนี่ยก็ยังคงอยู่ในห้องควบคุมนะครับจินเบเนี่ยดูเหมือนว่ากำลังขนของนะครับผมทั้งหมดก็คือของเวก้าพังเนี่ยไปที่ด้านหลังของเกาะนะครับแล้วก็ลิลิตเองเนี่ยใช้แฟรงกี้โชกุนนะครับเพื่อที่จะอุ้มเรือเทาซันซันนี่นะครับไปที่จุดเดียวกับที่จินเบเนี่ยกำลังมุ่งหน้าไปนั่นเองนะครับแฟรงกี้เนี่ยก็กำลังลงไปที่ฟาบิลิโอเฟสด้วยนะครับผมซึ่งตัดมาที่โซนฟาบิลิโอเฟสนะครับผมบอนนี่เนี่ยกำลังต่อสู้อยู่กับทหารเรือนะครับผมอยู่ที่นั่นซึ่งเซนโตมารุเองเนี่ยได้ช่วยตัวของบอนนี่เอาไว้นะครับผมในตอนที่บอนนี่เนี่ยล้มลงหลังจากที่ตัวของบอนนี่นั้นเนี่ยปิวมาหลังจากตอนที่แล้วที่โดนคิสรุเตะเข้าไปหา barrier ของเกาะเอ็กเฮดใช่ไหมจากนั้นเนี่ยตัวของเซนโตมารุเองเนี่ยก็หมดสติไปนะครับผมต่อมานะครับสถานการณ์เนี่ยตัดมาที่ตัวของโซโลที่ปะทะอยู่กับล็อบรุจินะครับดูเหมือนว่าดาบของโซโลเนี่ยจะมีเปลวไฟติดอยู่ด้วยนะครับและรุจิเองเนี่ยจะอยู่ในโหมดที่เป็นการตื่นของผลปีศาจเนาะแล้วก็ในตอนนี้คาคุเองไม่ได้มีการปรากฏออกมานะครับผมซึ่งตัวของโซโลเนี่ยได้มีการพูดขึ้นมาว่าฝีมือระดับนี้เนี่ยแกคิดจะไปสู้กับกัปตันของเราอย่างนั้นเหรอสู้กับกัปตันเราไม่ได้หรอกนะล็อบรุจิเองเนี่ยก็เลยได้สวนกลับไปนะครับผมมันคุ้มค่าแล้วที่ถ้าฉันเนี่ยฆ่าลูกเรือหมายเลขสองของสี่จักรพรรดิได้ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับก็กลับมาที่ลูฟี่ปะทะกับคิซารุนะครับผมซึ่งลูฟี่เองเนี่ยโยนคิซารุลงทะเลนะครับคิซารุมันก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าโอ้ฉันจะตกทะเลอยู่แล้วและดูเหมือนว่านะครับผมจะเป็นส่วนเสริมของเทคนิคที่มีชื่อว่ายาซากานิโนมาทาทามะนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าจะให้เห็นภาพก็คือไอวิชาที่ตัวของคิซารุปล่อยลูกแสงอะที่มันปล่อยออกมาเยอะๆนะครับผมซึ่งดูเหมือนว่าเทคนิคนี้เนี่ยจะเป็นพื้นฐานนะครับของเทคนิคที่คิซารุเนี่ยกำลังจะใช้ก็คือร่างโคลนแสงนั่นเองซึ่งทำให้ลูฟี่เนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับผมเพราะว่าโดนดาบแสงนะครับผมจากร่างโคลนพวกนี้นะครับหลังจากนั้นดูเหมือนว่าลูฟี่เนี่ยเขาจะใช้เทคนิคโกมุโกมุโนดอนสแตมนั่นเองนะครับผมซึ่งลูฟี่ใช้เทคนิคนี้ทำลายร่างโคลนแสงของคิซารุทั้งหมดเลยนะครับแต่คิซารุตัวจริงเนี่ยไม่ได้อยู่ที่นั่นนะครับคิซารุตัวจริงได้กลับมาที่ที่ห้องควบคุมนะครับผมเพื่อที่จะสังหารเวก้าพังนะครับแต่เวก้าพังเนี่ยไม่อยู่ซะแล้วนะครับคิซารุเนี่ยก็ได้ทำการมุ่งหน้าไปทางที่เวก้าแทงนั่นเองแล้วก็โจมตีด้วยลำแสงนะครับแต่ลูฟี่นั้นเนี่ยตามมานะครับแล้วก็เข้าปกป้องเวก้าแทงเนี่ยทันเวลานะครับลูฟี่เนี่ยได้รับการโจมตีแสงของคิซารุเข้ามานะครับแล้วก็กระจายมันออกไปในแต่ละทิศทางเนาะเวก้าแทงเนี่ยก็เลยเดินทางถึงโซนฟาบิลิโอเฟสนะครับผมอย่างปลอดภัยนะครับผมแล้วดูเหมือนว่าในตอนท้ายของบทนะครับแอตลาสเนี่ยดูเหมือนจะมีการเขียนคำสั่งทับลงไปนะครับจากที่ตัวของคิซารุเนี่ยสั่งแปซิฟิต้าไว้ใช่ไหมและในแผงหน้าสุดท้ายนะครับก็อย่างเหมือนเมื่อวานเลยนะครับคือฉากเนี่ยจะตัดไปที่ทางเซนเจกาเซียเซตเทิลนะครับผมที่กำลังจ่อมองอย่างน่ากลัวนั่นเองนะครับผมอันนี้เนี่ยก็คือข้อมูลเพิ่มเติมจากเมื่อวานนะครับผมที่มีหลุดออกมาเล็กน้อยอันนี้ก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมในส่วนที่เราอาจจะเคยพูดไปแล้วแต่อันนี้ก็เพิ่มขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพูดนะครับผมของแต่ละตัวละครก็มีเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแต่เดี๋ยวคิดว่าน่าจะมีตัวเต็มออกมาแล้วนะครับผมก็ใจเย็นกันหน่อยเพราะว่าจากที่ผมอัดคลิปล่าสุดเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีภาพหลุดออกมาบ้างแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในช่วงของคิซารุนะครับผมที่ต่อสู้อยู่กับลูฟี่แล้วก็ในช่วงที่คิซารุเกือบจะตกทะเลนะครับหรือว่าจะเป็นในช่วงที่โซโลนะครับผมเจอกับล็อบลุจินะครับเราก็ได้เห็นแล้วแล้วก็จะได้เห็นในช่วงที่ซันจิมากับแอตลาสแล้วก็ทางด้านตัวของเวกาพังด้วยว่าซันจิมาในรูปแบบไหนนะครับผมแต่เรายังขอไม่พูดละกันนะครับซึ่งเราก็จะได้เห็นในสถานการณ์ที่ลูฟี่เห็นร่างโคลนคิสรุด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นสถานการณ์ฮาเลยทีเดียวก็ต้องบอกว่าสนุกนะครับผมในตอนนี้เนาะก็สำหรับในตอนนี้นะครับผมจะมีประมาณเท่านี้แต่ก่อนที่จะจบนะครับถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องเสื้อนะครับผมแนวนี้เนี่ยสามารถติดต่อสอบถามที่แฟนเพจเราได้เลยนะครับเรื่องไซส์เรื่องราคาคุยกันได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าผิดพลาดยังไงเนี่ยต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยเด้อก็สำหรับวันนี้ไปไว้